อย่าเพิ่งใช้วัคซีนพืชถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ค่ะ โฆษณาบอกว่าใช้แล้วพืชโตเร็วโตไวแข็งแรง แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้อย่างอื่นอีก ใช้แค่วัคซีนพืชขวดเดียวเอาอยู่ แต่เดี๋ยวค่ะ ก่อนจะไปใช้อะไรฟังเรื่องนี้ก่อนค่ะ วัคซีนพืชคืออะไรใช้ไปแล้ว ภูมิต้านทานเขาจะขึ้นเหมือนกับฉีดกับคนกับสัตว์ไหมคล้ายๆกันค่ะ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น วัคซีนที่เราเข้าใจอยู่นั้นก็คือการฉีดเชื้อตัวใดตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นเชื้อที่ก่อโรคเข้าไปในร่างกาย แล้วร่างกายก็จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้าน เข้าใจง่ายๆค่ะ การฉีดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิดเข้าไปกระตุ้นในร่างกาย ก็จะเกิดการต้านทานเชื้อไวรัสโควิดขึ้นมา แต่เดี๋ยวค่ะ นั่นคน แต่ถ้าเกิดว่าไปใช้กับต้นไม้อะคนละเรื่องกันค่ะ วัคซีนพืชเนี่ยเป็นคำที่คิดขึ้นมาโดยใช้เปรียบเทียบเป็นอุปมาอุปไมยเป็นวิธีที่ทำให้พืชแข็งแรง หรือกระบวนการต่างๆ ที่ทำให้พืชเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา เป็นวิธีการที่ทำให้พืชแข็งแรง หรือเป็นกระบวนการที่ทำเพื่อให้พืชเนี่ยเกิดความแข็งแรงและทนทาน วิธีการดังกล่าวจึงเรียกย่อๆสั้น ๆ ว่าทำวัคซีนพืช ซึ่งปัจจุบันนะคะเข้าใจอยู่ 2 แบบ วิธีการที่ 1 ก็คือการนำเชื้อที่แข็งแรงเนี่ยเข้าไปไว้ในเซลล์ของพืช คุ้นๆไหมคะ เอางี้ค่ะ คุณผู้ฟังเคยเพาะต้นไม้หรือว่าเพาะเมล็ด แล้วมีการนำเชื้อราไปคลุกกับเมล็ดพันธุ์ไหมคะ หรือเวลามีการปลูกต้นไม้แล้วจะนำเชื้อราชนิดนึงเนี่ยหยอดไปไว้ในรากพืช แล้วเชื้อตัวนั้นเนี่ยก็จะฝังอยู่ในรากอยู่ตามต้นไม้ไม่ยอมให้เชื้อตัวอื่นเนี่ยเข้ามาฝังแทนหรือว่าไม่ให้เชื้อตัวอื่นเข้ามาย่างกายได้ค่ะ จนเชื้อราตัวนี้เนี่ยก็กลายเป็นเชื้อประจำถิ่นของเขาไปเลย รับรองว่าโรครากเน่าโคนเน่าจะไม่มีค่ะ คุ้นๆไหมคะ เชื้อราที่ฝังอยู่ตามรากพืชไมโครไรซาหรือว่าเป็นเชื้อเห็ดก็มีนะคะ เห็ดตับเต่าเห็ดระโงกและก็เห็ดเผาะนั่นเองละค่ะ แบบที่ 2 ก็คือยาเทวดาที่บรรจุขวดขายนะคะลิตรละ500ลิตรละ1,000กว่าบาท ที่เรียกยาเทวดาเพราะว่าผลมันออกมาเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ฟังไปเรื่อยๆแล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไง รู้ไหมคะว่ายาเทวดาตัวนี้ทำไมทำให้พืชแข็งแรงทนทานต่อโรคร้ายแล้วก็แมลง แถมทำให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยอีกด้วย ฉีดไปที่ใบที่ต้นแล้วใบเขาจะดกแล้วก็ต้นโตเขียวแบบทันใจ อธิบายแบบนี้ค่ะ เวลาเขาผลิตเขาจะนำส่วนประกอบที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายอะมิโนซิลิก้าหรือว่าไคโตซานสารพวกนี้พอพืชเขาดูดซึมไปแล้วทำให้พืชเขาแข็งแรงและก็ทนทาน นอกจากนั้นก็จะมีฮอร์โมนสำคัญสำคัญบวกกับปุ๋ย แล้วก็ใช้เทคโนโลยีชีวภาพและนาโนทำให้สารพวกนี้มีขนาดโมเลกุลเล็กด้วยเทคโนโลยีที่ทำให้อยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็ไม่ตีกันอยู่ในขวด ซึ่งกระบวนการก็จะซับซ้อนยุ่งยาก ราคาจึงค่อนข้างแพงแล้วก็พิเศษกว่าปุ๋ยธรรมดานั่นเองค่ะ พ่อค้าผู้ผลิตเขาจึงเรียกกันว่าวัคซีนพืช พวกนี้จะรวมเอาสารต่างๆไว้ด้วยกันเมื่อเวลาฉีดไปที่พืชแล้ว ผลเขาจะออกมาค่อนข้างดี แต่พอหยุดใช้ก็ออกมาเหมือนเดิมค่ะ กลับสู่สภาพเดิม วัคซีนพืชมันไม่ใช่ยาวิเศษ แต่ว่ามันเป็นกระบวนการทำให้พืชเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเอง วิธีแรกที่บอกว่าใช้เชื้อฝังเข้าไปในเซลล์พืช จึงสมควรเรียกว่าการทำวัคซีนพืชมากกว่า ส่วนวิธีที่2ถ้าเกิดว่าเราเอาปุ๋ยฮอร์โมน แล้วก็สารฆ่าแมลง มาผสมกันแล้วก็ฉีดที่พืชผลมันก็ออกมาเหมือนกันค่ะ ในวิธีที่2ที่บอกว่าเป็นวัคซีนพืชจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นวัคซีนพืชค่ะ สรุปแล้ววิธีที่1จึงเรียกว่าวิธีการทำวัคซีนพืช ส่วนวิธีที่2เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันไม่ใช่วัคซีนพืชนะคะ อาจจะเป็นเรียกว่าปุ๋ยก็ได้ ก่อนที่เกษตรกรจะใช้วัคซีนพืชก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าไอ้สิ่งที่ใช้อยู่เนี่ยมันคือปุ๋ยดีๆนั่นเอง ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านนะคะ